ให้กี่คะแนนเต้วณฐพรปล่อยภาพเพลงใหม่มาทุกแนวหนีไม่พ้นเจ้าแม่นาคี ถือเป็นน้องใหม่ในวงการเพลงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์อย่างเต้วณฐพรเตมีรักที่ตอนนี้นั้นเธอขอสลัดลุคจากนางเอกละครพิสูจน์ตัวเองด้วยการเตรียมปล่อยเพลงซิงเกิลแรกในชีวิต เธอนั้นงัดความสามารถออกมาทำ MV อย่างเต็มที่ในนามแต้วกับเพลงซิงเกิล Baby Blue เป็นนักร้องเดี่ยวคนแรกของช่อง 3 เลยก็ว่าได้ค่ะในวันที่ 17 มกราคมเปิดตัวโปรดิวเซอร์พร้อมภาพบรรยากาศของเพลงซิงเกิลแรกวันที่ 18 มกราคม 2565 เปิดตัววิดีโอทีเซอร์ในวันที่ 21 มกราคมฟังได้ในเวลา 10 โมง ทางโซเชียลมีเดียทุกสตรีมของช่อง 3 Thailand Music อย่างวันนี้ 19 มกราคมเธอได้โพสต์ภาพโปสเตอร์ลงใน Instagram ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเพราะเธอนั้นจัดเต็มทุกลุคทั้งสดใสแซ่บน่ารัก ลุคเจ้าแม่นาคีก็มีออกมาให้ได้เห็น